นี่สี่นี่ อ้าวคือเห็นเลขสี่บัดนี่เพิ่งเห็นนะนี่อยู่ตั้งนานนี่ แม่นบ่พี่น้องนี่สี่ เห็นเลขเด็ดไหมคะ เจ้าเห็นเอียงคือข่อยบอ เอาสแกนดู สักนิดสักหน่อยพอกระชุ่มกระชวยในหัวใจเฮ้ละ เรามันมาสายนี้เนาะได้เห็นอะไรแบบนี้มันก็กระชุ่มกระชวยหัวใจนะ มีเจ็ดนะจริงๆใช่มีเจ็ดจะพูดอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมมีเลือดล่ะ เนี่ย เลือด เอาต้นตะเคียนตัวนี้หันโอ้ยขนลุกอีกแล้ว ลอยเข้ามาฟันไว้นี่เห็นไหมนี่ คนรวมกันหลายชนิดไงที่เนี่ยแต่ว่านึกว่ามีต้นเดียวนั่นต้นตะเคียนน่ะชี้อยู่นี่ต้นตะเคียนแต่อันนี้ยังไม่รู้เพิ่งรู้นี่เพราะว่ามีเลือดน้ำมันออกมานี่ สาธุแม่ตะเคียนจ้าลูกไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาอะไรเด้อลูกแค่มาขอโชคลาภเฉยๆลูกมาดีนะคะ มาเอาข้าวให้น้องหมาจรได้กินกันเด้ออย่าทักอย่าท้วงลูกขอให้ลูกได้มีโชคมีลาภเด้อ ใช่ไหมคะ เพราะว่าปกติ ต้นไม้ทั่วไปจะไม่มีสีอย่างนี้ถ้ามีสีอย่างนี้ก็ จะมีแค่ไม่กี่ชนิด จะเป็นตะเคียนใช่ไหมมีเลือดนะมีสีแดงอย่างนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ ก็บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญด้านต้นไม้ปานใดดอก เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลขมากกว่า นี่แค่ตรงนี้ตรงเดียวนี่ก็ใหญ่กว่าต้นไม้ปกติแล้วนะ ดูในโทรศัพท์มันเหมือนไม่ใหญ่หรอกแต่จริงๆคือใหญ่มากค่ะ ดูดิ ใหญ่มากๆนะ อันนี้นี่ต้นตะเคียนนะคะอันนี้คือต้นตะเคียน